เคล่าที่เราได้สร้างขึ้นในสมัยนั้นเพราะว่าสเคล่านี่เป็นลาวาที่ปะทุออกจากภูเขาไฟ เสร็จแล้วมีนักวิทยาศาสตร์นำไป วัดปริมาตรก็เลย เป็นวัตถุที่มีพลัง มีคนเอาไปแล้วเขาบอกว่าเวลาไปตีกอล์ฟเนี่ยเดินได้ไม่เหนื่อยเดินได้ไกล เนี่ยเรียกว่าถ้าเราพกอยู่ติดกับตัวเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ เกิด พลังพิเศษขึ้น เมื่อมันมากระทบกับ ผิวเนื้อของคนเนี่ยทำให้เรา แข็งแรงเดินได้คล่องแคล่ว เนี่ยฉะนั้นสเกล่าซึ่งเราได้สร้างขึ้นที่วัดบ้านทุ่งเสรีเลี่ยมสวยงามด้วยกรอบเงิน ปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนั้นแต่ทีนี้ว่าเมื่อเราสร้างแล้วเราก็ไม่ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์มีแต่วงภายในที่เขารู้กันว่าสเคล่าเป็นพระมีพลังในตัวของมันเองซึ่งพระสิ่งที่มีพลังในตัวของมันเองนั้นก็เราได้เห็นแล้วว่าในครั้งโบราณหนึ่งมีเหล็กไหล ไม่ต้องปลุกต้องเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ ยุคหลังมาเนี่ยก็มีลาวาประเทศใดที่มีภูเขาไฟระเบิดหรือปะทุขึ้นมาเป็นต้นว่าอินโดนีเซียญี่ปุ่น หรือว่าหลายๆแห่งในโลกเขาก็เอา หินหรือลาวาจากภูเขาไฟนั้นเอามาแยกธาตุมาสร้างเป็น สิ่งที่ ที่เขาไม่สร้างเป็นพระก็มีอาตมาเมื่อก่อนคนเคยนำร่างกายไม่สมบูรณ์กระดูกทับเส้นเอามาติดไว้กับตัวก็เห็นว่าดีดีก็เลยสร้างซะเองเลย เป็นหลวงพ่อทวดเป็นพระ หลวงพ่อคล้ายเป็นหลวงพ่อกลายเป็นสามองค์อยู่ในเหรียญเดียวกันเป็นพระสัตรูซึ่งทุกองค์ มีคุณพิเศษ ซึ่งมามาเป็นสเคล่าแล้วก็มีพุทธานุภาพเพราะได้ผ่านการเข้าพิธีพุทธาภิเษกแต่ท่านใดที่อยากได้เป็นที่ระลึก ก็มารับได้ที่วัดบ้านทุ่งเสรี การทำบุญในครั้งนั้น เลี่ยมให้เสร็จเนี่ยก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ว่าถ้าโยมมีศรัทธาเลื่อมใสมารับเอาไปก็แล้วแต่ทำบุญเพราะเราไม่ได้ มีกฎเกณฑ์กำหนดอะไรเพราะว่าการสร้างพระนี่คือมีวัตถุประสงค์ว่าสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างวัด ดังที่วัดบ้านทุ่งเสรีนั้นเราได้แรกคือสมเด็จทวีลาภโด่งดังมากสร้าง อุโบสถวัดบ้านทุ่งเสรีสำเร็จสมเด็จตรัสรู้พระ นางพญาพระสมเด็จกัลปังหาแดงปิดตากัลปังหาแดงแล้วก็พระหยกจากประเทศจีนซึ่งสร้างไว้แล้วปลุกเสกเรียบร้อยก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรกะว่าจะนำมาญาติโยมบูชาเนื่องในโอกาสที่ เราได้รับ พระบรมราชานุญาตในผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตณวัดสวนพระหิน กิโลเมตรที่สี่หนึ่งเจ็ดเขาโพอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วัดอยู่ติดถนนใหญ่ซึ่งเป็นสาขาของวัดบ้านทุ่งเสรี เนี่ยขณะนี้ก็ ส่วนใหญ่สำเร็จไปแล้วยังขาดแต่บ้านพักผู้ปฏิบัติธรรมหรือบ้านพักผู้สูงอายุ เนี่ยซึ่งกะว่า หลังจากฝังลูกนิมิตแล้วก็จะเริ่มรับผู้สูงอายุเข้าไปอยู่ ญาติโยมที่ทำบุญไม่ว่าจะบูชาวัตถุมงคลหรือ ทำบุญโดย ศรัทธานำไปเลี้ยงผู้สูงอายุและก็อบรมเยาวชนคนทั่วไปห่างไกลอบายมุขนี่คือเป้าหมายเพราะว่าได้ตั้งมูลนิธิจดทะเบียนมูลนิธิถูกต้องตามกฎหมายไว้แล้วคือมูลนิธิสถิตธรรม เป้าหมายของมูลนิธิก็คือเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพื่อที่จะอบรมเยาวชนห่างไกลอบายมุขเพื่อที่จะสอนผู้สูงอายุปฏิบัติธรรมในยามที่เขามีวัยมากขึ้นเนี่ยฉะนั้นจึงเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนผู้ที่อยากจะไปอยู่เราก็อยู่ฟรีกินฟรีที่พักฟรีเนี่ยเรียกว่าทำเพื่อผลประโยชน์ของมหาชน ผู้ศรัทธาแท้ๆ